สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของมิเลนดาจิตแพทย์สาวสวยในวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองกลับกลายเป็นคนไข้โรคจิตซะอย่างนั้นเธอจึงต้องพยายามหาทุกวิถีทางเพื่อหาคำตอบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่เรื่องราวจะจบลงเช่นไรติดตามรับฟังได้ใน Gothika พลังพยาบาทหนังปี สองพันสาม สวัสดีครับทุกคนเบื่อไหมครับเวลาที่คุณกำลังดูสปอยหนังหรือว่าฟังเพลงแล้วกำลังรู้สึกฟินๆเลยแต่กลับมีโฆษณามากวนใจซะงั้นผมขอแนะนำนี่เลยครับ Youtube Premium ในราคาสุดพิเศษเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเท่านี้คุณก็จะสามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบไม่มีโฆษณามากวนใจโดยคุณสามารถล็อกอินได้ทุกเครื่องทุกอุปกรณ์และฟังเพลงจาก YouTube Music ได้ฟรีคุณภาพเสียงที่ดีกว่าและสามารถเปิดวิดีโอในขณะที่เล่นแอปอื่นได้ด้วยสามารถต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยแก้ปัญหาให้ตลอดอายุการใช้งาน ถึงแม้ว่าจะติดโปรเก่าอยู่ก็สามารถย้ายได้ โดยเรียกเก็บเงินผ่านทางไลน์ เพียงแค่คุณบอกว่ามาจากช่อง MON HUNT ก็จะได้สิทธิพิเศษสุด exclusive ลุ้นรับเงินและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามหมื่น บาท ฟรีทุกเดือน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เริ่มเรื่องมาที่มิเลนดาจิตแพทย์สาวสวยเธอกำลังทำการเก็บข้อมูลจากผู้ป่วยโรคจิตรายหนึ่งเธอมีชื่อว่าโครอีโครอีนั้นเธอมักจะชอบพูดถึงเรื่องการถูกข่มขืนอยู่เสมอเธอจะพูดทุกครั้งว่าเธออยู่ที่นี่แล้วถูกข่มขืนแต่สำหรับมิเลนดาคำพูดของโครอีนั้นมันเป็นแค่คำพูดทั่วไปของผู้ป่วยโรคจิตมันจะมีคนมาข่มขืนเธอได้ยังไงเธออยู่ในโรงพยาบาลที่มีการดูแลตลอดเวลานะโครอีเธอก็รู้นะครับว่าต่อให้เธอจะพูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเธออยู่แล้วเพราะว่าทุกคนต่างคิดว่าเธอเป็นบ้าโครอีก็บอกมิเลนดาว่าคุณไม่มีวันเข้าใจฉันหรอกเพราะว่าคุณใช้สมองคุยกับฉันเพราะมันคืองานของคุณแต่ว่าคุณลองใช้หัวใจคุยกับฉันดูสิแล้วคุณจะเชื่อว่าฉันไม่ได้บ้าจริงๆหลังจากที่คุยกับโครอีเสร็จแล้วมิเลนดาก็ตรงไปหาดักทันทีซึ่งดักเนี่ยเป็นสามีของเธอนะครับทั้งสองคนทำงานอยู่ที่เดียวกันมิเลนดาก็บอกข้อมูลกับดักทันทีว่าเมื่อกี้เธอได้ไปคุยกับโครอีมาแล้วแต่ว่ามันก็เหมือนเดิมโครอีพูดถึงแต่เรื่องการถูกข่มขืนตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ทำการรักษาเธอมาดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยดักเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เลยพูดให้กำลังใจภรรยาของเขาว่าพยายามรักษาต่อไปเถอะสักวันหนึ่งเดี๋ยวเธอก็ทำสำเร็จเมื่อพูดจบทั้งสองคนก็จะหวานแหววกันต่อเลยนะครับและทันใดนั้นคุณหมอพีทก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนโดยสาเหตุนี้เองสองสามีภรรยาจึงต้องแยกย้ายคือคุณหมอพีทเนี่ยลึกๆแล้วเขาแอบหลงรักมิเลนดาอยู่นะครับแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเธอมีสามีอยู่แล้วเขาจึงพยายามทำคะแนนโดยการชวนเธอไปกินนู่นกินนี่เวลาที่ดักไม่อยู่แต่ว่าคำตอบมันก็เหมือนเดิมทุกครั้งครับเขาโดนปฏิเสธจากนั้นมิเลนดาก็กลับไปทำงานที่ห้องของเธอต่อจนถึงกลางดึกเลยทีเดียวแต่ดันโชคร้ายเพราะว่าฝนดันมาตกหนักจนไฟในโรงพยาบาลดับไปบางส่วนทำให้เธอทำงานต่อไปไม่ได้มิเลนดาก็เลยถือโอกาสนี้ไปพักผ่อนสมองด้วยการไปว่ายน้ำเล่นซะเลยพอว่ายเสร็จเธอก็รีบกลับบ้านทันทีแต่ทว่าเธอดันลืมอารมณ์มาด้วยนะสิครับเธอก็เลยยังกลับไม่ได้ถ้าตากฝนไปเนี่ยเอกสารเปียกหมดแน่ ถือว่ายังโชคดีครับเพราะว่าพีทเขากำลังจะกลับบ้านเหมือนกันเขาจึงอาสาจะกางร่มให้เธอและเดินไปส่งที่รถด้วยแค่นั้นยังไม่พอพีทยังอาสาเขาจะขับรถตามหลังไปด้วยจนถึงบ้านเพื่อความปลอดภัยของมิเลนดาทั้งสองคนขับรถไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึงบ้านมิเลนดาก็โบกมือลาพีททันทีและขอบคุณเขาที่อุตส่าห์ขับรถมาเป็นเพื่อนแต่ทว่าถนนทางเข้าบ้านของมิเลนดานั้นมันดันขาดซะงั้นนะครับเพราะว่าฝนตกหนักถนนก็เลยพังนายอำเภอไรอันเพื่อนสนิทของดักสามีของเธอเขาจึงบอกให้มิเลนดาขับรถอ้อมไปอีกทางนึงเพราะว่าถนนมันพังมากไม่รู้จะซ่อมเสร็จวันไหนโดยความที่ไม่มีทางเลือกมิเลนดาจึงต้องเปลี่ยนเส้นทางตามที่นายอำเภอบอกมาแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นครับเพราะจู่ๆก็มีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งมายืนอยู่กลางถนนซะงั้นโดยความตกใจสุดขีดมิเลนดาก็เลยเสียหลักลงข้างทางถือว่าโชคดีมากเพราะว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยมิเลนดาไม่รอช้ารีบตรงเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นทันทีโดยสภาพของผู้หญิงคนนั้นที่มีบาดแผลเต็มตัวไปหมดมิเลนดาก็เลยถามเธอว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่มีอะไรบอกเธอได้เลยเพราะว่าเธอเป็นหมอและทันใดนั้นผู้หญิงปริศนาคนนี้ก็ตัวลุกเป็นไฟและจับเข้าไปที่ใบหน้าของมิเลนดาทันทีจากนั้นหนังก็ตัดไปเลยนะครับมิเลนดารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกครั้งเธอก็พบว่าตัวเองกำลังอยู่ในห้องของคนไข้โรคจิตในโรงพยาบาลที่ตัวเองทำงานอยู่ซะงั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ในตอนนี้มิเลนดากำลังอารมณ์เสียอย่างหนักเธอจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าทำไมเธอถึงต้องมาอยู่ที่นี่และเพื่อให้เหตุการณ์สงบลงพีทเขาจึงอธิบายเรื่องราวให้เธอฟังว่าเธอมาอยู่ที่นี่สามวันแล้วในตอนแรกเธอมีอาการชักอย่างรุนแรงมิหนำซ้ำเธอยังพยายามจะทำร้ายตัวเองอีกด้วยจนกระทั่งวันนี้วันที่สี่เขาเพิ่งจะได้เห็นเธอที่เป็นปกติมิเลนดาที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ่งงงไปใหญ่เพราะว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเธอเป็นแบบนั้นจริงๆเธอก็ต้องจำได้สิเธอไม่เชื่อหรอกทั้งหมดนี่คือเรื่องโกหกใช่ไหมพีทเขาก็เลยบอกให้เธอทวนความจำของตัวเองสิจำให้ได้ว่าความทรงจำล่าสุดเธอทำอะไรไปบ้างมิเลนดาก็เลยทวนความจำของตัวเองภาพเหตุการณ์ต่างๆในวันนั้นก็ลอยเข้ามาในหัวของเธอทันทีเหตุการณ์ที่เธอจำได้ล่าสุดก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่กลางถนนตัวของผู้หญิงคนนั้นเปื้อนเลือดนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เธอจำได้แต่ทว่าพีทนั้นไม่เชื่อเรื่องที่เธอพูดเลยพีทก็บอกว่าฟังผมดีๆนะดักสามีของคุณเขาตายไปแล้วและคุณก็คือคนที่ฆ่าเขามิเลนดาเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจมากเธอไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนฆ่าและที่มันน่าเจ็บใจมากที่สุดก็คือเธอจำเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยมิเลนดาอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งจนพีทเนี่ยต้องกดเธอไว้กับเตียงและฉีดยาให้เธอสงบสติลงในขณะที่มิเลนดากำลังหมดสติอยู่นั้นก็มีภาพเหตุการณ์ต่างๆลอยเข้ามาในหัวของเธอมันคือภาพเหตุการณ์ก่อนที่ดักจะถูกฆ่าแต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือเธอจำภาพเหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้เลยและเวลาก็ล่วงเลยไปมิเลนดาก็ได้เข้าไปรวมอยู่ในห้องโถงกับผู้ป่วยรายอื่นๆโครอีผู้ป่วยที่เธอเคยรักษาก็เข้ามาคุยกับเธอทันทีโครอีก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะเข้าใจฉันแล้วใช่ไหมการที่เราพูดอะไรออกไปแล้วไม่มีใครเชื่อหรือสนใจฟังเพียงเพราะว่าเราถูกตีตราว่าเป็นบ้ามันน่าเจ็บใจใช่ไหมล่ะต่อให้คุณจะพยายามพิสูจน์ยังไงว่าคุณไม่ได้บ้าคนพวกนั้นก็ยิ่งจะคิดว่าคุณเป็นบ้ามิเลนดาเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็เถียงไม่ออกเลยนะครับเพราะว่ามันคือความจริงล้วนๆและก่อนที่เธอจะเดินจากไปโครอีก็ทิ้งหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งให้เธอได้อ่านด้วยเนื้อหาในข่าวมีอยู่ว่าคุณหมอโรงพยาบาลโรคจิตถูกฆ่าอย่างสยองส่วนภรรยาถูกจับในกลางดึกคืนนี้เอง จู่ๆมิเรนดาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่ามีอะไรบางอย่างกำลังอยู่ด้านนอกห้องของเธอและทันใดนั้นมันก็เขียนข้อความใส่กระจกหน้าห้องของเธอด้วยแต่ที่มันน่าตกใจก็คือใครกันล่ะที่เป็นคนเขียนเพราะว่าด้านนอกนั้นไม่มีใครยืนอยู่เลยสถานการณ์ในตอนนี้มิเรนดาหวาดกลัวมากจนเธอต้องนั่งเอาหลังชิดกำแพงพร้อมทั้งเอามือมาปิดหน้าเอาไว้และเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงเช้าอย่างรวดเร็วราวกับว่าสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนมันคือความฝันพยาบาลสาวก็พามิเรนดาเข้าไปห้องอาบน้ำเพื่อที่จะได้อาบน้ำรวมกับคนอื่นๆแต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอย่างสบายใจนั้นก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังแว่วเข้ามาในหูของเธอเสียงที่ลอยเข้ามาในหูนั้นพูดอยู่แค่คำเดิมซ้ำๆว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนบ้าด้วยความสงสัยมิเรนดาจึงพยายามหันมองรอบๆว่าใครที่เป็นคนพูดและทันใดนั้นผู้หญิงที่เธอเคยเจออยู่กลางถนนก็โผล่มาครับใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและความโกรธแค้นทันใดนั้นหญิงสาวปริศนาก็ตรงเข้ามาทำร้ายมิเรนดาโดยการกรีดที่แขนของเธอโดยความเจ็บปวดมิเรนดาก็ล้มลงนอนกับพื้นไปทันทีหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้รับการรักษาโดยทันทีคุณหมอเนี่ยตกใจมากเพราะว่าบาดแผลที่แขนของมิเรนดามีตั้งสามสิบห้าแผลเลยทีเดียวเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยพีทก็ได้เข้าไปตรวจอาการของเธออีกรอบมิเรนดาก็บอกว่าเธอไม่ได้กรีดแขนของตัวเองนะมีผู้หญิงคนนึงเป็นคนทำเธอแต่เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครแต่ก็นั่นแหละครับต่อให้เธอจะพูดยังไงพีทก็ไม่เชื่ออยู่แล้วมิหนำซ้ำเขายังคิดว่ามิเรนดาเป็นบ้าจนเห็นภาพหลอนไปเองในตอนนี้มิเรนดาเธอรู้ดีว่าต่อให้เธอจะพูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเธออยู่แล้วเธอจึงคิดแผนที่จะเอาตัวรอดเธอก็เสนอกับพีทว่าเรามาเป็นชู้กันไหมตอนนี้ฉันโสดแล้วนะแต่เธอว่าต่อให้พีทจะรักเธอมากแค่ไหนเขาก็ทำไม่ลงนะครับพีทก็บอกว่าที่เขาช่วยรักษาเธอเนี่ยเขาช่วยด้วยใจจริงๆส่วนเรื่องความรักเขาอยากให้มันเกิดจากความรักจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเรื่องอะไรแบบนี้หลังจากนั้นมิเรนดาก็เข้าไปเจอกับเท็ดดี้ทนายความของเธอเขาจะมาช่วยเธอทำคดีการตายของดักนะครับมิเรนดาก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนฆ่านะเธอรักสามีของเธอจะตายไม่เห็นจะมีเหตุจูงใจอะไรให้ฆ่าเลยเท็ดดี้ก็ตอบมาว่าคดีนี้คุณรอดยากเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันมัดตัวคุณแน่นมากทั้งรอยนิ้วมือในสถานที่เกิดเหตุทั้งรอยเลือดทั้งพยานที่ได้ยินเสียงของคุณมิหนำซ้ำตำรวจยังไปเจอคุณในที่เกิดเหตุอีกด้วยทางรอดเดียวของคุณก็คืออ้างว่าเป็นวิกลจริตชั่วขณะมันน่าจะฟังขึ้นนะเพราะศาลอาจจะคิดว่าคุณทำงานกับคนไข้หนักเกินไปจนเครียดอะไรแบบนั้นมิเรนดาเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ่งหงุดหงิดเพราะว่าเธอไม่รู้เรื่องจริงๆเธอจำอะไรไม่ได้เลยแต่เธอมั่นใจว่าเธอไม่ใช่คนฆ่าแน่นอนและที่สำคัญเธอไม่ได้เป็นบ้าด้วยทันใดนั้นนายอำเภอไรอันก็ตรงเข้ามาหาเธอครับโดยความที่นายอำเภอเป็นเพื่อนสนิทกับดักเขาจึงอยากจะมาถามมิเรนดาตรงๆว่าทำไมเธอถึงโหดร้ายได้ขนาดนี้ทำไมถึงฆ่าสามีของตัวเองได้เพื่อนของฉันเขารักเธอมากนะเธอฆ่าเขาทำไมดูเหมือนว่ามันจะเป็นความแค้นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับไม่ได้มาถามอะไรเกี่ยวกับกฎหมายเลยจากนั้นนายอำเภอก็นำภาพถ่ายการตายของดักมาวางให้เธอดูเป็นการตายที่โหดร้ายมากเลยนะครับโดนสับแยกชิ้นส่วนไปชิ้นๆเลยมิเรนดาเมื่อเธอเห็นภาพถ่ายเหล่านี้เธอก็ยิ่งเสียใจเธอก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วเพราะว่าเธอไม่ใช่คนฆ่าจริงๆด้วยอาการช็อกบาดแผลของเธอจึงกำเริบขึ้นอีกครั้งเลือดนี่ไหลซึมออกมาเลยนะครับแต่เมื่อเธอเอาผ้าพันแผลออกก็พบว่ารอยกรีดที่แขนของเธอเนี่ยมันไม่ใช่รอยกรีดมั่วซั่วนะครับมันคือข้อความอะไรบางอย่างและก็บังเอิญมากเพราะว่าในสถานที่เกิดเหตุมันก็มีข้อความแบบนี้อยู่เหมือนกันเลยมิเรนดาจากที่ช็อกอยู่แล้วเธอช็อกยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับหรือว่าจริงๆแล้วเธอจะเป็นคนฆ่าจริงๆเธอสับสนมึนงงไปหมดแล้วและในคืนนี้เองมิเรนดาก็ฝันเห็นความทรงจำที่หายไปของเธอหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นไฟ เธอก็หายตัวไปเลยนะครับจากนั้นมิเรนดาก็เดินกลับบ้านแต่เธอดันแวะหยิบขวานติดมือกลับไปด้วยเมื่อเธอกลับไปถึงที่บ้านเธอก็เจอกับดักที่นั่งรออยู่ทันใดนั้นเธอก็ใช้ขวานที่หยิบมาสับใส่ดักอย่างแรงจนเขาตายคาที่ถึงแม้ว่าเธอจะฝันเห็นความทรงจำที่หายไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ครบนะครับยังปะติดปะต่ออะไรกันไม่ได้ในเช้าวันรุ่งขึ้นมิเรนดาก็เข้าไปคุยกับฟิลคุณหมอใหญ่ประจำโรงพยาบาลมิเรนดาก็บอกว่าความทรงจำของเธอบางส่วนเนี่ยกลับมาแล้วเธออยู่ในเหตุการณ์จริงๆแต่เธอรู้สึกเหมือนกับว่าในเหตุการณ์นั้นไม่ได้มีแค่เธอเพียงคนเดียวมันเหมือนกับว่ามีใครคนอื่นอยู่ด้วยแต่เธอตอบไม่ได้ว่าคนคนนั้นคือใครทันใดนั้นมิเรนดาก็เหลือบไปเห็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งเธอจึงถามฟิลว่าผู้หญิงในรูปนี้คือใครซึ่งผู้หญิงในรูปเนี่ยก็คือลูกสาวของฟิลนะครับเธอมีชื่อว่าราเชลมิเรนดาก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่เธอเจออยู่บนถนนผู้หญิงคนนี้เป๊ะๆเลยเธอจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่ๆฟิลก็ตอบไปว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าลูกสาวของเขาเนี่ยตายไปตั้งสี่ปีแล้วมิเรนดาที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็อึ้งไปเลยนะครับหรือว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเธอจะเห็นผีกันแน่และหนังก็เฉลยนะครับว่าผู้หญิงที่อยู่บนถนนหรือว่าราเชลเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเธอก็คือผีนั่นเองแสดงว่าตอนที่เธอกลายร่างเป็นไฟนั่นก็คือการเข้าสิงร่างของมิเรนดานะครับนั่นแสดงว่าฆาตกรตัวจริงก็คือผีนั่นเองโดยราเชลเนี่ยได้ทำการเข้าสิงร่างของมิเรนดาและใช้ร่างของเธอในการฆ่าดักนั่นจึงเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมมิเรนดาถึงจำอะไรไม่ได้ที่แท้ก็ถูกผีเข้าแต่ว่าด้วยสาเหตุอะไรล่ะทำไมราเชลถึงต้องฆ่าดักด้วยหนังจะยังไม่เฉลยนะครับในกลางดึกคืนนี้เองมิเรนดาที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเธอก็ได้ทำการท้าพิสูจน์ถ้าหากว่าผีที่ชื่อราเชลนั้นมีอยู่จริงช่วยมาเปิดประตูห้องให้เธอหน่อยได้ไหมและทันใดนั้นประตูห้องมันก็เปิดออกมาทันทีเลยนะครับผีอะไรวะเนี่ยทำตามสั่งด้วยและเมื่อได้โอกาสมิเรนดาไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาทันทีและด้วยความสงสัยในตัวของราเชลมิเรนดาจึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าราเชลเนี่ยตายยังไงและเนื้อหาในข่าวก็บอกไว้ว่าราเชลนั้นฆ่าตัวตายทันใดนั้นกล้องวงจรปิดมันก็เด้งขึ้นมาครับพร้อมทั้งเผยให้เห็นผีสาวราเชลยืนอยู่ด้วยมิเรนดารู้ทันทีว่าราเชลต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอแน่ๆเธอจึงไม่รอช้ารีบวิ่งไปที่ห้องนั้นโดยทันทีและเมื่อเธอไปถึงเธอก็ได้เจอกับโคลอี้ครับซึ่งเธอกำลังถูกข่มขืนอยู่ในห้องซะงั้นย้อนกลับไปนะครับในตอนต้นเรื่องที่โคลอี้ชอบบอกทุกคนว่ามีคนเข้ามาข่มขืนเธอในห้องแต่ว่าไม่มีใครเชื่อเธอเลยและในตอนนี้พวกเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันคือเรื่องจริงแต่ว่าใครกันล่ะที่เป็นคนข่มขืนเธอเราจะเห็นแค่รอยสักของมันนะครับเป็นรอยสักรูปผู้หญิงที่กำลังถูกไฟไหม้ด้วยความหวาดกลัวมิเรนดาก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาซะก่อนทำให้ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่อยู่ในนั้นจนสุดท้ายมิเรนดาก็วิ่งไปเจอกับเจ้าหน้าที่นั่นแหละครับและเธอก็ถูกจับกลับมาไว้เหมือนเดิมมิเรนดาก็พยายามบอกพีทให้รีบไปช่วยโคลอี้ที่ห้องด่วนเลยเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังข่มขืนเธออยู่ผู้ชายคนนั้นมีรอยสักรูปผู้หญิงในกองไฟอยู่ด้วยแต่ก็นั่นแหละครับพีทเขาไม่เชื่อต่อให้เธอจะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อหลังจากนั้นมิเรนดาก็เข้าไปคุยกับโคลอี้พร้อมกับขอโทษเธอสำหรับเรื่องที่ผ่านมาขอโทษที่ไม่เชื่อคำพูดของเธอตั้งแต่แรกในตอนนี้ฉันเชื่อเธอแล้วแต่ว่าบอกฉันได้ไหมว่าผู้ชายที่ข่มขืนเธอเนี่ยคือใคร แต่ทว่าโคลอี้นั้นไม่ยอมบอกนะครับโคลอี้พูดออกมาเพียงว่ารายต่อไปก็คือคุณและในวันนี้มิเรนดาต้องเข้ามาอยู่ในห้องขังเดี่ยวนะครับเพราะว่าเธอก่อวีรกรรมเอาไว้เยอะมากนั่นแหละครับเมื่อเธออยู่คนเดียวแบบนี้ผีสาวราเชลก็เข้ามาหลอกหลอนเธอทันทีแต่ว่าคราวนี้เป็นการมาหลอกแบบทำร้ายร่างกายเลยนะครับเจ้าหน้าที่เมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบพากันตรงเข้าไปช่วยเหลือมิเรนดาในห้องทันทีเจ้าหน้าที่ต่างพากันคิดว่ามิเรนดาเกิดอาการหลอนจนทำร้ายตัวเองโดยความที่ไม่มีทางเลือกพวกเขาจึงต้องฉีดยาสลบให้เธอและทันใดนั้นมิเรนดาก็ฉวยโอกาสรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องซะก่อนเลยนะครับและด้วยความฉลาดของเธอเธอก็เข้าไปหลบในสระว่ายน้ำด้วยความมืดและความลึกของน้ำทำให้เจ้าหน้าที่หาตัวเธอไม่เจอจากนั้นมิเรนดาก็แอบคลานเข้าไปหาโจรปภเพื่อนรักของเธอด้วยความรักเพื่อนโจก็เลยเอากุญแจรถของเขาให้มิเรนดาพร้อมกับบอกว่ารีบหนีไปซะเอารถของเขาไปได้เลยมิเรนดาไม่รอช้ารีบขับรถหนีออกมาทันทีและสถานที่ที่เธอเลือกจะไปก็คือบ้านครับเธอต้องการจะมาทวนความทรงจำในวันนั้นอีกครั้งหลังจากที่เธอเข้าไปในบ้านวิญญาณสาวราเชลก็ทำให้เธอเห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นอีกครั้งมันคือภาพเหตุการณ์ตอนที่ดักกำลังจะถูกฆ่าถึงแม้ว่าเธออยากจะบอกกับดักว่านี่ไม่ใช่ตัวเธอนะเธอเพียงแค่ถูกผีสิงมันก็ไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่านี่เป็นเพียงภาพในความทรงจำเท่านั้นเมื่อมิเรนดาเห็นภาพเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วเธอก็ได้แต่นั่งร้องไห้ดูรูปเก่าๆของสามีไปในตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้แล้วถึงเธอจะไปบอกตำรวจว่าเธอถูกผีเข้าตำรวจที่ไหนจะเชื่อนั่งรอให้ตำรวจมาจับเลยละกันและทันใดนั้นมิเรนดาก็สังเกตเห็นรูปถ่ายอยู่ใบหนึ่งมันคือรูปถ่ายฟาร์มของดักนะครับด้วยความสงสัยเพราะว่าเธอก็ไม่ได้ไปที่ฟาร์มนี้นานแล้วมิเรนดาก็เลยแวะไปที่ฟาร์มนี้อีกครั้งเธอเดินสำรวจไปเรื่อยๆจนไปถึงโรงนาปรากฏว่าโรงนานี้มันมีห้องใต้ดินอยู่ด้วยนะครับมิหนำซ้ำภายในห้องใต้ดินนี้ก็มีเตียงนอนพร้อมกับอุปกรณ์ทรมานเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นยากล่อมประสาทหรือว่าอะไรต่างๆนานายังไม่พอแค่นั้นมันยังมีกล้องที่คอยบันทึกวิดีโอเอาไว้ด้วยด้วยความสงสัยมิเรนดาก็เลยเปิดคลิปในกล้องดูปรากฏว่าห้องใต้ดินนี้มันเป็นของดักนะครับซึ่งดักเนี่ยเป็นฆาตกรโรคจิตที่ชอบจับเด็กสาววัยรุ่นมาทรมานต่างๆนานาแล้วบันทึกคลิปเอาไว้จากนั้นเขาก็ฆ่าเหยื่อทิ้งถือว่าเป็นการเฉลยที่น่าตกใจมากในตอนนี้เราก็พอจะรู้สาเหตุแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมราเชลถึงต้องฆ่าดักนั่นก็เพราะว่าในสมัยที่ราเชลยังมีชีวิตอยู่เธอทำงานอยู่โรงพยาบาลเดียวกันกับดักซึ่งไอ้ดักเนี่ยพี่แกเป็นโรคจิตเห็นเด็กสาวสวยๆไม่ได้อดใจไม่ไหวเขาก็เลยลักพาตัวราเชลมาทรมานและข่มขืนในห้องใต้ดินพร้อมทั้งฆ่าเธอทิ้งและมันก็สร้างข่าวปลอมขึ้นมาว่าราเชลเนี่ยฆ่าตัวตายไปเองถือว่าเลวสุดๆไปเลยนะครับสมแล้วที่โดนฆ่าตัดมาที่ปัจจุบันกันต่อครับในตอนนี้ตำรวจก็พากันมาถึงที่ฟาร์มพอดีเพราะว่าพวกตำรวจเนี่ยแอบสะกดรอยตามมิเรนดามาด้วยเรื่องน่าตกใจยังไม่หมดครับเพราะว่าในห้องใต้ดินนี้ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตอยู่ด้วยสภาพของเธอนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็กลายเป็นข่าวดังเลยนะครับเท็ดดี้ทนายของมิเรนดาก็เข้าไปคุยกับนายอำเภอทันทีดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะช่วยลดหย่อนโทษให้มิเรนดาได้นะครับเพราะว่าเธอเพิ่งช่วยชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเอาไว้มิหนำซ้ำเธอยังเปิดเผยความลับของฆาตกรโรคจิตได้อีกด้วยแต่ทว่านายอำเภอกลับไม่สนใจ ยังไงมิเรนดาก็ยังมีความผิดอยู่ดีในส่วนของมิเรนดานั้นเธอก็เข้าไปคุยกับฟิลเกี่ยวกับเรื่องของราเชลลูกสาวของเขามิเรนดาเชื่อว่าดักจะต้องเป็นคนฆ่าราเชลลูกสาวของคุณแน่ๆนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ลูกสาวของคุณมาคอยหลอกหลอนฉันที่แท้เธอก็ต้องการให้ฉันช่วยเปิดเผยความจริงนี่เองฟิลก็บอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ฝันถึงลูกสาวเหมือนกันในฝันเนี่ยเขาจะเห็นคนที่มีรอยสักรูปผู้หญิงที่ถูกไฟไหม้ด้วยมิเรนดาเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็ปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยนะครับเธอเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างแล้วประโยคในสถานที่เกิดเหตุมันบอกไว้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมครับรวมทั้งที่แขนของเธอในตอนนั้นด้วยประโยคนี้ความหมายจริงๆของมันก็คือฆาตกรไม่ได้มีคนเดียวครับฆาตกรคนแรกที่ตายไปแล้วก็คือดักส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือคนที่มีรอยสักรูปผู้หญิงในกองไฟที่ข่มขืนโครอีในห้องตอนนั้นนั่นเองแต่ว่าฆาตกรคนนี้เขาคือใครกันล่ะเมื่อรู้แบบนั้นมิเรนดาจึงเอาเรื่องนี้ไปคุยกับนายอำเภอไรอันเธอก็บอกหมดเลยนะครับว่าเธอรู้อะไรบ้างฆาตกรจะต้องมีรอยสักอะไรต่างๆนานาแต่ทว่าพอคุยกันไปสักพักมันก็ยิ่งเข้าใกล้ตัวฆาตกรมากขึ้นนะครับและปรากฏว่าฆาตกรอีกคนนึงก็คือนายอำเภอไรอันนั่นเองเขาก็คือคนที่มีรอยสักรูปผู้หญิงในกองไฟและเขาก็คือคนที่เข้าไปข่มขืนโครอีในโรงพยาบาลด้วยถือว่าเป็นการเฉลยที่น่าตกใจอีกแล้วเมื่อพูดจบไรอันก็เข้าเล่นงานเธอทันทีถือว่าโชคดีครับเพราะว่ามิเรนดาวิ่งหนีออกมาได้ไรอันไม่รอช้าเขารีบหยิบปืนออกมายิงทันทีแต่เขาดันยิงพลาดนะครับยิงไปโดนท่อแก๊สจนมันรั่วทันใดนั้นผีสาวราเชลก็ปรากฏตัวขึ้นมาไรอันที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจเล็กน้อยพร้อมกับชักปืนขึ้นมาที่จะยิงผีสาวแต่ดูเหมือนว่าเขาจะลืมนะครับว่าแก๊สเนี่ยมันรั่วอยู่นั่นแหละครับพอยิงปืนออกมาปุ๊บก็ระเบิดปั๊บเลยตายคาที่ปิดฉากฆาตกรเรียบร้อยหลายปีผ่านไปเมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลงแล้วมิเรนดาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนเดิมแต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เธอมีความสามารถพิเศษนั่นก็คือการมองเห็นวิญญาณครับและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้หนังเรื่องนี้พอผมดูจบแล้วมันก็มีแต่คำถามผุดเข้ามาในหัวทำไมราเชลเนี่ยไม่เขียนชื่อคนร้ายไปเลยล่ะจะเขียนบอกทำไมว่าคนร้ายไม่ได้มีคนเดียวหรือไม่ก็เขียนบอกไปเลยว่าห้องใต้ดินมันอยู่ตรงไหนแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผีจะมีพลังมากมายขนาดนี้ทำได้ตั้งหลายอย่างทำให้ไฟดับก็ได้เปิดประตูห้องขังก็ทำได้ควบคุมกล้องวงจรปิดก็ทำได้คือเป็นผีที่เก่งมากนะครับแต่ทำไมไม่ไปจัดการคนร้ายเองซะเลยล่ะอันนี้ก็น่าคิดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็จบดีนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ